รั่วแผลเนี่ยแผลเดียว
รั่ว
ครับ
อินเตอร์รถยัง
รถพ่วงครับของลาดเกียรติ
นี่บ่
ครับผม
อ๋อเอ้ามันมีผลอยู่บ่หรือว่าเฮาเฮ็ดเฮาเห็นแผลบ่เราเลยย้าน
เห็นครับ
เห็นเห็นเราย้านเฮาเฮ็ดถือกันบ่
มัน ไม่รู้กันว่ามันรั่วออกมา
อ๋ออัดแล้วใส่รถแล้ว
ครับ
มันเลยมีฟองหม้องนี้
ครับ
เออเอาได้ให้ รถทัวร์บ่
ครับผม
อินเตอร์คูลเลอร์
สวัสดีครับผมพบกับช่างอุดอีกแล้วครับ ขอต่อคลิปเชื่อมอลูมิเนียมอีกจักมื้อเนาะครับผม อ่ามื้อนี้จะพามาเบิ่งแผงอินเตอร์คูลเลอร์ครับ เป็นของรถทัวร์ครับ รถนำเที่ยว สิปลดล็อกโควิดแล้วก็เลย ได้โอกาสตรวจเช็ครถพ้อจุดรั่วครับ ก็เลยเอามาให้ ช่างแก้ไข นะครับ อันในคลิปจะแนะนำวิธีแก้ไขเบื้องต้นนะครับ เป็นแนวทางนะพี่น้องเด้อเป็นแนวทางในการที่จะแก้ไข การเชื่อมอลูมิเนียม เราเห็นแผลมันแล้วเราก็ เอาแก๊สมาร่นเป่าทำความสะอาดคราบน้ำมัน ในแผงอินเตอร์บางคันนี่คราบน้ำมันหลายนะครับ ในในใส่ในมันครับ ก็เอาแปรงใส่แก๊สดีที่สุดครับ ใส่ความร้อนเป่านะครับ ล้างเบนซินบ่ดีคือแก๊สนะครับ เพื่อนๆช่างที่สนใจก็เป็นแนวทางนะครับ เอาไปปรับประยุกต์ใส่นะครับผม ก็ ค่อยๆเคลียร์ทำความสะอาดก็ได้ครับ หรือจะใส่หินเจียเปิดแผลจักนิดนึงก็ได้เนาะครับผม ก็ ค่อยๆเฮ็ดไปครับ แก๊สที่เป่านี่ก็ ถ้ามันแห้งก็ลดลงนะครับ อย่าให้มันแห้งหลาย เอาพอประมาณครับ ในคลิปนี้เป็นการเชื่อมอาร์กอนนะครับ เพราะว่าผมทำความสะอาดโดยการเป่า เศษฝุ่นหรือคราบน้ำมันออกโดยการใส่แก๊ส หัว เปลวไฟแก๊ส เป่าออกแล้วก็สิใช้การเชื่อม อาร์กอนครับผม ลวดที่ใช้เชื่อมก็เป็น ห้าสามห้าหกนะครับ ลวดอาร์กอนห้าสามห้าหก ก็ค่อยๆเชื่อมค่อยๆหยอดเติมลงไปนะครับ ก็สิเหลี่ยมแตกหน่อยครับคลิปนี้ ก็แผลเชื่อมกับบ่งามคือเก่าล่ะครับผม เอาไว้เป็นแนวทางครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณท่าน